ส้มแขวอย่างเดียวครับวันนี้ มาซิมเบิ่ง คำแรกไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ มื้อนี้กับผมกับสิพามากินนี่นะครับเนาะ ตำบักขามน้อยนะครับเนาะ ตำบักขามน้อยก็คือมื้อนี้ก็เป็นเมนูส่วงๆครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นเมนูกินเล่นส่วงๆพอมีแฮงนะครับเนาะ เป็นของส้มนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับเนาะ มื้อนี้ตำมากับปูดองนะครับเนาะ ปูดอง ตำใส่ปูดองนะครับ นี่ตำใส่ปูดอง ปูดองนะครับ ประมาณ 5-6 ตัวนี่แหละครับเนาะ แล้วก็มีนี่นะครับเนาะ ปลาแดกตอนนะครับ ปลาร้าเป็นโตๆ เป็นโตๆเลยครับเนาะ สามตัวเนาะ มาสีกนำกันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ แล้วก็กินกับผักนี่นะครับเนาะ ผักกาด บักแตง เรดิชนะครับเนาะ เป็นบักถั่วนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ มาพี่น้องมาของส้มเนาะ น้ำลายแตกไปนำกันเนาะ เห็นแล้วน้ำลายแตกนะครับ อดบ่ได้เนาะ ต้องกินนะครับเนาะ ไอ้ผมพ้อมากก็คือ ไอ้พ้อบักขามน้อยมา แล้วก็พ้ออีกกับปูดองเนาะ นี่นะครับ ใส่บักแข้งนิดหน่อยนะครับ เขือพวงเนาะ มาพี่น้องมา มาน้ำลายแตกแซ่บๆน้ำกันเนาะ คัน กินน้ำกันบ่ได้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งพี่ ผักนี่ก็สิบ่ได้กินหลายไปเลยนะครับมันแม่นเอามาประดับตกแต่งข้างเคียงนะครับ เมนูส้มแขวอย่างเดียวครับวันนี้มาซิมเบิ่ง คำแรกไป พี่น้อง กินแห้ง ก่อนสิรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆจากเก่งกาจนะครับเนาะมาเลยครับมาเลยครับพร้อมแล้วลุย ส้มขึ้นตาเลยพี่น้อง โอ้สวง มินี่สวงยำแรง เด้อพี่น้องไข่มาคงมาคัง <laughs> มา ปูดองนัวๆพี่น้อง ปลาแดกตอนพี่น้องเราจะบะสีกนะตัวนี้มันตัวบ่ใหญ่ครับขอบะสีกนะพี่น้อง ขอบะสีกปลาแดกเลยบดเลยนะครับโม่เลยเด้อครับโม่เลย โอ้ การันตีพี่น้องเมืองตา แสบนัวพี่น้องการันตีความแสบนัว บ่แสบบ่กินนะพี่น้องนี่หัวปลาแดก นะพี่น้องเบิ่ง น้ำสักหน่อยอ่ะ กล้องบักกันอยู่แบบ เข้ากันปะ ดับสมพี่น้อง นี่มันเอาปู นัว มาสดบักขาม น้ำมันนี่น้ำมันนี่ โอ้ สมปิดเลยพี่น้อง สมนัวสมนัว เอาแข่งนะที่เข้ากันนะพี่น้องนะใส่แข่งนะครับ กรอบกรอบ โอ้ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ เมนูนี้มันยั่วน้ำลายอีก <laughs> เบิ่งให้จบนะครับเด้อ เบิ่งคลิปจบกะซ้ำได้กินไปพร้อมๆกันนะครับ เนาะ มื้อเช้าสิจี๊ดจ๊าดดีครับพี่น้อง เด้อ เบิ่งให้จบเลยครับฝากอย่างนี้ฝากเบิ่งให้จบ เดี๋ยวพี่น้องกามปู ดูดน้ำนัว พี่น้องเนี่ยเอา ขออนุญาตบอสีกนะครับบด โม่ โม่พี่น้องโม่ สีเห็นบ่นอกกล่องเอา ปั๊บตัวให้ เห็นบ่เห็นบ่โฟกัสบ่พี่น้อง มันบ่โฟกัสนะ สมนัว เบิ่งตาเบิ่งตา ไอ้พี่น้อง แต่กระเทียมลันล่าได้แหละ โอ้ยคัก เห็นไหม เมาขางเมาขางมาต่ำเลยเด้อพี่น้อง สดหนัง แข็ง กรอบ กรุบกรุบ โอ้ ไม่ได้นี่ไม่ได้เห็นเลยนี่ ส้มอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ส้มตาหวาน ขโมยมานี่ขึ้นบ้านเลย โอ้โหคัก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  เดี๋ยวปลาแดกตัวนี้เอาไว้ตบท้ายนะพี่น้อง ตัวนี้ไปตบท้าย ตัวใหญ่ๆ กินปูกัน นัว ส้มคักส้มแน่พี่น้องเอ้ย เขาก็กินมาแล้วล่ะบ่ดันบ่ได้แท้พี่น้องเอ้ยแสบใส่ท้องเสีย เนาะ ติดแขวพี่น้อง เศร้าบ่ได้เฮื่ยวละแซ่บ ใจมันรักครับพี่น้อง เมนูกินเล่น นะครับ กินเล่นแบบจริงจัง ในเวลาพี่น้องสีกปลาแดกมาขออนุญาต ใส่มือด้วยครับ โอ้ มึง หาง เป็นตอนเป็นตอน โอ้ มาบัดเดี๋ยว โคตรฟิน ฟินครับพี่น้อง ตามืดมาขึ้น ปลาแดก ปลาแดก พี่น้องเอ้ยไหวแล้ว ไหวแล้วพี่น้องบอกอ้อ เมนูยั่วน้ำลายพี่น้องตอนแรงๆมา โอเคนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ สำนี้แหละครับขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องรับชมมาจนจบคลิปนะครับเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะเป็นผู้สนับสนุนกันตลอดไปนะครับเนาะ ว่างๆเดี๋ยวสิมาตำแซ่บๆแบบนี้ให้กินหลายๆเมนูนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ อยากให้ผมกินหยังก็คอมเมนต์มาไว้นะครับเนาะใต้คลิปนี้นะครับเนาะมาคอมเมนต์กันหลายๆนะครับเนาะมาพูดคุยกันนะครับมาเว้ามาจากันนะครับเนาะไปพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีครับ